วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องความรักเห็นไหมคะสอนปักหน้าเต็มไปหมดเลย ความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช่นไร แล้วก็ความรักก็เป็นหลักสูตรหนึ่งของวิชาชีวิตของการเกิดมาบนโลกใบนี้ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ต้องเรียนรู้วิชาความรักมันต้องผ่านหลักสูตรอะไปแต่ละขั้นแต่ละตอนเพื่อให้เราเข้าใจชีวิตไงคะ แต่ว่าในวัยไร้เดียงสาเนี่ยเราก็อาจจะเลือกความรักเพราะปิ๊ง เพราะชอบ เพราะรูปร่างหน้าตา เพราะชื่อเสียง เพราะการศึกษา เพราะเงินทอง อาจจะเป็นเพราะเหตุผลอื่นๆไงคะ ก็บ้างก็อาจจะเจอความผิดพลาดในชีวิตคู่ บ้างก็แฮปปี้ไปนะคะ ความรักแรกแย้มมันก็อาจจะหลอกล่อเหมือนน้ำผึ้งหวานที่หลอกล่อให้เราเข้าไปหาใช่ไหมคะ แต่เมื่อได้ลิ้มรสแล้วมันก็คือใบมีดอาบยาพิษหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ บางคนที่มีชีวิตคู่มีลูกมีเต้าแล้วก็คือมันก็มีหลายอย่างเนาะมันเป็นความผูกพันความสัมพันธ์ด้วยไง เพราะว่าความรักเนี่ยที่เป็น puppy love เป็นโลกสีชมพูมีความสุขมากเลยเนี่ย ก็มีอายุประมาณสามเดือนที่มัน happy มากอะไรประมาณนี้นะ ที่คิดถึงมาก fall in love อะไรประมาณนี้อ่าแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะต่อยอดเกาะต่อไปสักสองปีอะค่ะอ่าแล้วสิ่งที่จะทำให้อยู่กันต่อไปได้คือความผูกพัน กิจกรรมที่ทำร่วมกัน แล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่มันเข้ากันได้ค่ะ แล้วก็เรื่องเซ็กเรื่องบนเตียงมันก็มีส่วนที่ทำให้คน go on ต่อกันไปได้นะคะ แต่แต่งกันไปแล้วหรือไม่ได้แต่งหรืออยู่ด้วยกันไปแล้ว มันมีปัญหาทีหลัง มันมีความผูกพันเข้าไปแล้วไง ตรงนี้แหละ ความผูกพันตรงนี้แม้ว่าไม่มีความรักไปแล้ว มันก็ยังตึงตังตึงตังตึงตังจะไปต่อดีจะหยุดดีอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เหมือนเสี้ยนที่ตามมือเห็นไหมคะ มันก็อยู่ในมือถ้าเราไม่แกะออกอะค่ะ มันก็จะเจ็บเจ็บเจ็บปวดหน่วงหน่วงอยู่อย่างนั้นทิ่มแทงมือเราให้เจ็บอ่ะแต่พอเราแกะเสี้ยนออกใช่ไหมคะ เคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจเคลียร์ความรักได้อะมันก็อาจจะมีแผลอยู่ระยะหนึ่งเนี่ยค่ะมันแต่เสี้ยนมันออกไปแล้ว เดี๋ยวแผลมัน healing ดี มันก็จะหายเจ็บ อืมแต่มันก็อาจจะมีรอยแผลอยู่ในคนที่ ลึกซึ้งหรือคนที่มีเรื่องราวสตอรี่ร่วมกันมาเยอะไงคะ อืม ก็ให้กำลังใจค่ะ ไม่ว่าความรักจะเป็นเช่นไรนะคะ อย่าไปโทษตัวเองเลยค่ะ ณ วันที่คุณเลือกน่ะ คุณอาจจะยังอายุน้อย คุณอาจจะยังไม่เข้าใจโลกไง คุณอาจจะยังไร้เดียงสานะคะ ไม่ต้องด่าตัวเอง ไม่ต้องไปว่า ไม่ต้องไปผิดพลาดตัวเอง อยากจะว่าก็ว่าไปเถอะ ระบายออกไปนะคะ ก็ลองหาวิธีดูว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขในเมื่อหย่าก็ไม่ได้ เลิกก็ไม่ได้ ลูกก็มีแล้ว จะ go on ชีวิตต่อไปได้อย่างไร เพราะว่าสุดท้ายอะค่ะ ความสุขคือตัวเรานะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคู่ชีวิต เพราะความรักมันก็มีจะเป็นแล้วก็จะตายนะคะ ให้กำลังใจทุกๆท่านที่มีความรัก ไม่ว่าจะสมหวังหรือไม่แฮปปี้ ก็ขอให้สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ